แตก
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
ทำไมอ่ะกินเลย
วันนี้อาหารเช้าขององศานี่ ไข่เจียวนี่แหละของโปรดของชอบของน้ององศา อ่าทานเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อืมเอามาดู ไม่มีอะไรองศาก็จะกินไข่เจียวนี่
แล้วก็ไข่ดาว
ค่ะ ไข่ดาวแล้วไข่อะไรอีก
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม ไข่ต้มชอบกินกับอะไรนะ ข้าวเหนียวจิ้มใช่ไหม เออ แค่นี้ก็โตเป็นเด็กมีคุณภาพแล้ว ไม่ต้องอะไรมากมายใช่ไหมลูก
ชอบกินผัก
ชอบกินผักดีมาก ชอบอะไรอีก
ชอบกินผัดกะเพรา
ผัดกะเพราโอเค ใส่พริกไหม ไม่ใส่
เผ็ด
<laughs> เผ็ด อืม
กินเผ็ดไม่ได้
กินเผ็ดไม่ได้
ส่วนนี่
อินเตอร์ชอบกินอะไรคะอินเตอร์ อินเตอร์ชอบกินสปาเกตตี้
และอินเตอร์ก็ชอบแล้วอินเตอร์ก็ชอบกินที่มันไม่ไม่ไม่มีผัก
ทำไม ร้อนเหรอ
อือหือ ดูที่อ่ะ ให้คุณพ่อ
เออ
ป้อนข้าวด้วย นี่ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ลูกสาม ลูกสาม อ่า
เจอจะกินแล้วก็เอาลำโพงมาไว้นี่เนี่ย
วันนี้วันหยุดจะไปเที่ยวไหนกันดี วันนี้วันหยุดจะไปเที่ยวไหนคะ
เออไปเที่ยวเล่นเปล่า
โอ้เล่นว่าวที่เขาจินแลเลย เขาบอกว่าคนเยอะมาก อืม
มันไม่ได้ยินอ่ะพ่ออย่าสูบบุหรี่นะมันไม่ดีเดี๋ยวตบปากแตกเลย
โอ้ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว เหลืออีกนิดเดียวเร็วเร็วเร็วกินเร็วเร็วกินเร็วเร็วเลย
อีกแล้วนะ
อยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยวเร็วจะพาไปเที่ยว
เคี้ยวให้หมดก่อน
วันนี้วันหยุดหนึ่งวันนะคะ วันอาทิตย์พาเด็กๆไปเที่ยวหนึ่งวัน
วันไปโรงเรียนสี่วัน
หยุดหยุดเรียนสี่วัน
เรียนสี่วัน
หยุด เนื่องจากเทศกาลอะไรนะ เทศกาลอะไรนะ หยุดสี่วันเนี่ย เข้าพรรเออ เทศกาลเข้าพรรษาค่ะ อ้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะ อยากไปโรงเรียนไหม คิดถึงโรงเรียนยัง
ให้ถึง
คิดถึงมาก การบ้านเสร็จหรือยัง ที่ครูให้ทำครูให้ทำอะไรบ้าง การบ้านครูให้ทำอะไร อ่านอะไรนะ อ่าน อ่านอะไรนะ หันหน้ามา อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วก็อะไร สวดมนต์ แผ่เมตตา ถูกไหม เออ แล้วพรุ่งนี้ครูจะต้องเทสด้วยครู
สัพเพสัตตา
ครูจะสอบ
สัตว์ทั้งหลายเพื่อเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นและเวลาของจิตเราเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อ่า อืม แล้วอะไรอีกยังไม่จบ
จะมีค่าหุ่นโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เออ
แล้วอะไร ลืมแล้ว
อยู่นะ
เอากินน้ำ อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มยัง อ่า ยังอีก อ่า กินให้หมด กินให้หมด อืม เดี๋ยวอีกนิดเดียวกินให้หมดเร็ว กินหมดปุ๊บไปเที่ยวปั๊บเลย
รีบรีบกิน
อ้าว เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ร้านส้มยางยังไม่เปิดเลยอ่ะ
จะมีทริปมีอีกเยอะเลยวันนี้นะคะ บ๊ายบาย